เปิดภาพล่าสุดน้องเอลิเซียลูกสาวแพทริเซีย สาม เดือนใบหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้ว ขึ้นแทนคุณแม่ที่สวยที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดที่ได้คลอดทายาทคนแรกให้โน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพูโดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซียให้คล้องจองกับชื่อของคุณแม่ซึ่งตอนนี้น้องเอลิเซียอายุ สาม เดือนแล้วและต้องบอกเลยว่าตัวฟูจ้ำม่ำน่ารักสุดๆขึ้นแท่นซูเปอร์สตาร์ตัวน้อยตามสามพี่น้องสายฟ้าพายุเอบิเกลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดแพทริเซียก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องเอลิเซียเผยพัฒนาการล่าสุดของลูกสาวที่นอนคว่ำได้แล้วพร้อมกับตาแป๋วๆที่จ้องมองกล้องของคุณแม่แต่งานนี้ชาวเน็ตเริ่มทักเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าใบหน้าเริ่มเปลี่ยนคล้ายกับคุณแม่แล้วจ้า